ความสำเร็จ มันต้องมีแบบแผน มันต้องมีความฝัน มันต้องมีความพยายาม และมันต้องมีเป้าหมาย แต่อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในชีวิต ความสำเร็จ คือสิ่งที่คุณต้องจ่าย และต้องจ่ายแพงมากด้วย จ่ายกับความล้มเหลวที่มากที่สุด คุณจะต้องล้มเหลวแล้ว ล้มเหลวอีก ล้มแล้วล้มอีก จนกว่าที่คุณจะหาทางลุกขึ้นมาใหม่ ความสำเร็จมันจะต้องจ่ายมากกว่าเงิน ถึงคุณจะมีเงิน แต่คุณซื้อความสำเร็จนั้นไม่ได้ แต่เมื่อคุณมีความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นจะทำให้คุณสามารถที่จะมีเงินเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่คุณปรารถนา